นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ประตูเมือง บริเวณประตูเมืองนะฮะ ไม่ค่อยชัดเลย เดี๋ยวนะ ประตูเมืองนะครับ ประตูเมืองที่ เชียงใหม่ นะครับ ประตูเมืองเชียงใหม่กลับข้างดิโอเค ประตูเมืองเชียงใหม่นะครับ ถือว่ามาถึงแล้ว นะครับ ที่ด้านหน้าฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นตลาด เนาะ เป็นตลาดนะครับ ฝั่งขวา ฝั่งไหนวะ ฝั่งนู้น จะเป็นตลาด วัวลายนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตลาดน่าจะเป็นตลาดสดนะ ครับประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น แยกนะครับ ถนนเส้นในเมืองก็จะเป็นประมาณว่า วันเว นะครับ ถ้าเข้ามาก็สังเกตที่พื้นถนนด้วยนะครับ ถ้าใครเพิ่งขับรถเข้ามานะครับ ผมก็ เลี้ยวมาปุ๊บก็เป็นวันเวก็เริ่มงงนิดหน่อย ประมาณนั้น ปักข้ามทาง โอเคนะฮะ ที่ใช้กล้องหน้าเพราะว่ากล้องหลังมันกลับไม่ได้ เวลาถ่ายวิดีโอกันสั่นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นกันครับ ถ้าไม่ใช้กันสั่น มาถ่ายรูปกัน ครับ ส่วนฝั่งนี้ใส่ขออนุญาตใส่แมสก่อนครับคนเยอะ ข้ามฝั่งไปเราต้องข้ามฝั่งก่อนนะครับ เพื่อไป ถนนคนเดิน ต้องข้ามฝั่งนะครับ ข้ามฝั่งไปฝั่งนี้ก็จะมีแต่ของกิน ต้องข้ามฝั่งไปต้องกด แล้วรอไฟแดง ต้องกดปุ่ม รอสัญญาณนะครับ ข้ามปลอดภัย โอเคเดี๋ยว stop ไว้ก่อน นะครับเมื่อเข้ามาก็จะเป็นจุดคัดกรองนะครับมีคัดกรองมีตำรวจคัดกรองอย่างดีนะครับ เนี่ย ซูมกับตัวเอง โอเคไม่เป็นไร ก็จะมีจุดคัดกรองประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มี ถนนนะครับ นี่น่าซื้อไปใช้ ตะเกียงตะเกียง แบตก็จะหมดโทรศัพท์ความร้อนสูงอีก <laughs> ขึ้นว่าความร้อนสูงอีกแล้ว ก็โดยรวม นี่สวยสวยสวย นะฮะ สารแหน่เสมอ แก้ว กระเป๋าหลุยของแท้ <laughs> ซื้อฟากลุยด้วยเนาะ นี่ <laughs> 2,000 2,350 สวยนะ อันนี้ร้านอะไรนะตียาน สวยๆ คืออะไร ปั๊บโอเคจะไป ครับก็เมื่อกี้ก็ไปซื้อ นี่อะไร ซื้อขนมมา ขนมไหมเห็นไหม กระทงนะครับกระทงละ10 บาท นะครับถ้าเป็นตำรวจก็กระทงละ500 อันนี้กระทงละ10 บาทเดี๋ยวลองชิมดูกันนะครับ
ยอมรับความจริงแล้วเดินต่อไปสักที ฉันไม่ควรจะต้องอยู่อย่าง
นะก็มาได้นะครับ ถนนคนเดินอะไรนะ
วัวลาย
วัวลายนะครับที่ เชียงใหม่ มีโอกาสก็มาแวะกันนะครับอันนี้ก็มีแค่ หันมาทางนี้ดิ ก็มีแค่วันเสาร์วันเดียวนะครับวันเสาร์วันเดียวนะครับที่นี่ ถนนคนเดินวัวลายนะครับโอเค ตอนนี้ก็ เท่าไหร่วะทุ่มกว่าๆละคนก็เริ่มเยอะละ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปจะยาว เดี๋ยว รออีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินนี่มัน5 นาทีละ